รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Yo no te pedí nada, a vos nada, nada.
ภาพบรรยากาศยามเช้าที่คุ้นตาที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้ จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้เลยครับ นอกจากประเทศไทยของเรานี่เองครับ ประเทศไทยของเรามีชื่ออย่างเป็นทางการว่า ราชอาณาจักรไทย มีขนาดใหญ่อันดับ 51 ของโลก และมีประชากรมากถึง 66 ล้านคน จัดอยู่ในอันดับที่ 20 ของโลกครับ และเป็นอันดับ 4 ในอาเซียน รองจากประเทศเวียดนาม ฟิลิปปินส์ และอินโดนีเซีย และเมื่อเอ่ยถึงความเป็นอาเซียนแล้ว ผมก็อดที่จะไม่พูดถึงว่าประเทศไทยนี่แหละ มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นหนึ่งใน 5 ของสมาชิกผู้ก่อตั้ง ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของอาเซียนทุกวันนี้ครับ สวัสดีครับ ทักทายคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ดูอยู่ตอนนี้ในรายการ ASEAN LAW นะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวบ้านเพื่อนแบบรู้ลึกรู้จริง ถึงกฎระเบียบวัฒนธรรม แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวของประเทศเพื่อนบ้าน แบบเที่ยวทั้งทีต้องเที่ยวให้รู้นะครับ เราไปมาแล้ว 9 ประเทศทั่วอาเซียนนะครับ มาต่อกันที่ประเทศนี้ครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เลยนะฮะเชื่อว่าเป็นประเทศที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันมากที่สุด จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้ครับ นอกจากประเทศไทยของเรานี่เองนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเราจะได้มาย้อนรอยกฎระเบียบนะครับที่น่าสนใจของประเทศต่างๆ ในอาเซียนรวมถึงประเทศไทยกันด้วยนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปทบทวนถึงกฎระเบียบนั้นๆ ในทั้ง 9 ประเทศในอาเซียนนะครับ ผมอยากพาคุณผู้ชมนะครับไปดูถึงบทบาทอันสำคัญนะครับของประเทศไทยที่มีต่ออาเซียนในวันนี้ครับ ก่อนที่จะไปทบทวนข้อกฎหมายที่น่ารู้ทั่วอาเซียน ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้รู้จักถึงบทบาทของประเทศไทยในอาเซียน ว่าตอนนี้ไทยมีบทบาทที่สำคัญอย่างไร รวมถึงบทบาทการก้าวสู่ประชาคมอาเซียน ช่วง ASEAN Together และตอนนี้ครับผมได้รับเกียรติจากท่านรองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับ คุณสุภาสินี ขมะสุนทรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากจะถามถึงบทบาทของประเทศไทยในประชาคมอาเซียนวันนี้ครับ
ตลอดมาเนี่ยไทยก็เป็นแกนหลัก สำหรับอาเซียนมาตลอด รวมทั้งในเรื่องของการที่อาเซียนจะยกระดับตัวเอง ขึ้นไปสู่ความเป็นประชาคมอาเซียน ก็มีพื้นฐานมาจากการที่ไทยได้กระตุ้นให้อาเซียนตระหนักว่าอาเซียนควรจะต้องมีการรวมตัวกันมากขึ้นในรูปของอาฟตาแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอาเซียนจะยกระดับขึ้นมาเป็นประชาคมอาเซียนเนี่ยไทยก็เป็นกำลังสำคัญมากในการที่ ยกร่างกฎบัตรอาเซียน ในการที่ยกร่าง แผนปฏิบัติการต่างๆของ3เสาหลักนะฮะรวมทั้งในเรื่อง ของการที่จะสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ ให้เกิดความมั่นคงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างยั่งยืน เพราะฉะนั้นไทยเนี่ยถือว่า เป็นประเทศที่มีความสำคัญเป็นกระดูกสันหลังที่สำคัญของอาเซียนประเทศหนึ่งในจำนวนทั้งหมด10ประเทศเลยค่ะ
ประเทศไทยได้มีการปรับกฎหมายเพื่อให้เข้ากับอาเซียนหรือเปล่าฮะ
กฎหมายเนี่ยได้ดำเนินการปรับเปลี่ยนมาตั้งแต่อาเซียนเนี่ย เริ่มที่จะ รับรู้ว่าตัวเองจะต้องมีการยกระดับความร่วมมือจากความเป็นสมาคมเนี่ยขึ้นมาสู่ความเป็นองค์กรในภูมิภาคมากขึ้น ในเวลาเดียวกันเนี่ยการปรับกฎหมายต่างๆเนี่ยก็ปรับภายใต้สภาพแวดล้อมการขับเคลื่อนโลกด้วยนะฮะโดยเฉพาะยิ่งการเกิดขึ้นของ WTO อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ทำให้ไทยเนี่ยมีการปรับตัวทางด้านกฎหมายเนี่ยค่อนข้างมากโดยเฉพาะยิ่งกฎหมายทางด้านเศรษฐกิจนะฮะซึ่งเราทำมาตลอดเพราะฉะนั้นเมื่อ อาเซียนประกาศแผนปฏิบัติการ ในเสาหลักต่างๆโดยเฉพาะเสาหลักเศรษฐกิจเนี่ย กฎหมายไทยก็มีความพร้อมอย่างมากในการที่จะ ขับเคลื่อนประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเสานี้เนี่ยนะฮะในเสาอื่นจะเป็นในเรื่องของการที่จะกระชับความร่วมมือให้มีความ มั่นคงขึ้นให้มีความชัดเจนขึ้นปรับเปลี่ยนรูปแบบอะไรต่างๆมากขึ้นอย่างเช่นความร่วมมือทางด้านเสาการเมืองของรัฐมนตรีกลาโหมนะฮะก็มีความชัดเจนมากขึ้นทั้ง10ประเทศในอาเซียนเนี่ย โดยทั่วไปแล้วเนี่ย ก็จะต้องมีการปรับกฎหมายให้มีความใกล้เคียงกันเพื่อที่จะช่วยอำนวยความสะดวกในการที่จะขับเคลื่อนเสาต่างๆให้ไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็สามารถที่จะได้ประโยชน์จากความร่วมมือของอาเซียนร่วมกันแต่ว่า ยังมีความแตกต่างกันในเรื่องของ อาจจะเป็นนิยามนะฮะอาจจะเป็นในเรื่องของความเข้มข้นนะฮะอาจจะเป็นในเรื่องของสาขาที่จะ มีการพัฒนากฎหมาย เพราะฉะนั้นทางรัฐสภาไทยโดยสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย เรามีความสนใจในการที่จะทำการศึกษาวิจัยว่า สามารถที่จะมีแนวทางอะไรหรือไม่ ในการที่อย่างน้อยที่สุดรัฐสภาไทยเนี่ย จะสามารถใช้ในการที่จะ ปรับกฎหมายไทยและ พูดคุยเจรจาความร่วมมือกับ รัฐสภาของประเทศสมาชิกอาเซียนอีก 9 ประเทศ ในการที่จะให้กฎหมายในเรื่องต่างๆเนี่ยที่มีผลต่อการขับเคลื่อนประชาคมอาเซียนเนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรากำลังดำเนินการอยู่ค่ะ
ส่วนคำถามสุดท้ายครับอยากจะถามถึงประเด็นท้าทายสำหรับอาเซียนที่ประเทศไทยต้องปรับเมื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับเพื่อที่ประเทศไทยของเราจะได้รับประโยชน์สูงสุดครับ
ประชาคมอาเซียนอย่างที่บอกเปิดประตูให้เราเชื่อมกับโลกได้นะฮะเพราะฉะนั้นกฎหมายต่างๆที่ได้มีความเคลื่อนไหวกันในบริบทระหว่างประเทศเนี่ยอย่างน้อยที่สุดจะกลับเข้ามาหาตัวอาเซียนอยู่ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ไทยควรจะต้องปรับตัวแล้วก็เร่งวิ่งเข้าไปหาให้มากขึ้น ไทยควรจะต้องดำเนินการเพื่อจะให้ตัวเองเนี่ย ได้ใช้ประโยชน์จากกฎบัตรอาเซียน ได้ใช้ประโยชน์จากแผนปฏิบัติการต่างๆ ยุทธศาสตร์ต่างๆนะฮะรวมทั้ง ผลการประชุมในระดับต่างๆของอาเซียนเนี่ยมารวมกันเนี่ยร้อยเรียงเนี่ยแล้วให้เกิดประโยชน์มากที่สุด แล้วไทยเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นกระดูกสันหลังที่สำคัญของอาเซียนเนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง เข้ามาใช้ความท้าทายตรงนี้บวกกับโอกาสที่มีอยู่ในความเป็นประชาคมอาเซียนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะฮะแล้วก็พี่คิดว่าตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่รัฐสภาจะต้องเข้ามา เป็นตัวสำคัญในการที่จะ ทำให้สิ่งเหล่านี้มีความยั่งยืนได้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาหารทุกชนิดบนโลกใบนี้ล้วนมีความลับ ความรู้ทางวิทยาศาสตร์แบบไหนที่ซุกซ่อนอยู่ในอาหารที่น่ารับประทาน ร่วมไขความลับในอาหารได้ที่นี่ ในรายการ Week in Food ทุกวันพุธเวลา 21:30 น.เพราะการทำอาหารไม่ต่างจากการทดลองทางวิทยาศาสตร์
โลกน่ารัก สารคดีสิ่งแวดล้อมนำเสนอความงามของธรรมชาติ ความงามจากความคิดของบุคคลหรือกลุ่มคน ที่ลุกขึ้นมาใช้ชีวิตพร้อมกับการดูแลโลกใบนี้ ให้รู้ว่าโลกงดงามจนต้องหลงรัก ทุกวันอังคาร 21:30 น.ทางโทรทัศน์รัฐสภาช่อง 10
ช่วง ASEAN Insight และในวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาย้อนรอยถึงกฎระเบียบ แล้วก็ทริปที่เราไปกันมา 9 ประเทศในอาเซียนนะฮะก็เลยมาพาคุณผู้ชมมาที่เป็นย่านเก่าแก่นะครับย่านแถวพระนครเก่านั่นเองนะฮะกับป้อมพระสุเมรุนะครับแถวนี้นี่ผมสังเกตได้ว่าโอ้โห อากาศนี่บริสุทธิ์มากๆนะครับร่มรื่นแล้วก็ทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดมากๆนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆคนแถวนี้เนี่ยชุมชนนี้เขาถือว่าช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับซึ่งไม่ได้มีแค่นี้นะฮะทั้งประเทศไทยของเราจริงๆแล้วมีกฎหมายด้วยนะครับที่เรียกว่าพระราชบัญญัติรักษาความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อยพศ 2535 ครับเราห้ามขีดเขียนนะฮะหรือว่าทำปรากฏรอยหรือว่าพ่นสเปรย์บนกำแพงหรือต้นไม้หรือคร่าวๆก็คือที่สาธารณะทั้งหมดนะครับรวมถึงการถมน้ำลายนะฮะหรือว่าทิ้งขยะเศษของเรี่ยราดเพราะว่าจะทำให้บ้านเมืองสกปรกถ้าทำหรือว่าฝ่าฝืนเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายนะครับอาจจะโดนปรับบางกรณี 500 บาท บางกรณีถึง 2,000 นะฮะ หรือว่าถ้ากรณีที่หนักๆเลยเนี่ยถึง 10,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับงั้นผมว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลย ถ้าเราจะช่วยกันรณรงค์รักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ บ้านเมืองจะได้น่าอยู่แบบนี้นี่เองนะครับผม เอาล่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของกฎหมายเรื่องของความสะอาดเนี่ย เชื่อว่าน่าจะมีประเทศหนึ่งที่เข้ามาในหัวคุณผู้ชมนะฮะ ถ้าได้ดูรายการของเรานะฮะว่าเป็นประเทศที่สะอาดมากๆ มีกฎระเบียบเคร่งครัดเกี่ยวกับเรื่องของความรักษาความสะอาดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นประเทศไหนในอาเซียนครับ ทราบกันดีนะครับว่าประเทศสิงคโปร์นี่เขาสะอาดมากๆ ขึ้นชื่อแบบอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ เพราะเรื่องของกฎระเบียบที่เขาเคร่งครัดเอามากๆนะครับ อย่างเช่นการทิ้งขยะนี่โอ้โห ควรจะทิ้งในถังขยะนะฮะ ถ้าทิ้งแบบเกลื่อนเต็มถนนแบบนี้เนี่ยนะครับ โดนปรับอย่างแน่นอนนะครับอยู่ที่ 1,000 เหรียญสิงคโปร์นะครับ ซึ่งสูงมากๆเลยนะครับ อันนี้ครั้งแรกนะ ถ้าครั้งที่ 2 โดนจับอีกเป็น 2,000 นะครับ แล้วก็ต้องทำความดีให้กับสังคมอีกด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องอื่นๆนะฮะ อย่างเช่นการถมน้ำลายหรือว่าเคี้ยวหมากฝรั่งเขาห้ามเลยครับ ไม่ควรจะเคี้ยวหมากฝรั่งในที่สาธารณะนะครับ เพราะว่าทางรัฐบาลเขาเป็นห่วงนะครับ ว่าสมมติว่าถ้าเราเคี้ยวหมากฝรั่งหรือว่าเราบ้วนทิ้งหรือว่าถมน้ำลายเนี่ยอาจจะทำให้พื้นหรือว่าถนนเขาสกปรกได้นะครับทำให้บ้านเมืองไม่สะอาดแล้วก็ไม่น่าดูครับ มาต่อที่อีกหนึ่งกฎหมายที่น่าสนใจนะครับของประเทศไทยของเรานะครับ มีพระราชบัญญัติควบคุมอาคารของกรุงเทพมหานครนะครับว่าห้ามก่อสร้างนะฮะหรือว่าดัดแปลงอาคารเกิน 16 เมตรนะครับบริเวณรอบเกาะรัตนโกสินทร์นะครับแล้วก็บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับหนึ่งเลยคือเพื่อความปลอดภัย แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะครับเพื่อทัศนียภาพที่สวยงามนั่นเองนะครับฟังแบบนี้แล้วครับอยากให้คุณผู้ชมลองทายกันดูนะครับว่ามีประเทศไหนในอาเซียนที่มีความคล้ายคลึงในเรื่องของการวางผังเมือง แล้วก็กฎระเบียบแบบนี้ ลองเดาไปพลางๆนะฮะ เราไปชมกันครับ
ด้วยความเชื่อของศาสนาฮินดู แล้วก็คนบาหลีเนี่ยเขาเชื่อในพระเจ้ามากเชื่อในวัด
ครับ
ในศาสนาของเขามากทำให้เกิดเป็นกฎหมายขึ้นมาว่าห้ามทำ ปลูกสิ่งก่อสร้างที่สูงกว่า 15 เมตร เพราะฉะนั้นทำให้เราเห็นว่า
ทำไมต้อง 15 เมตรฮะ
เพราะว่าเขาไม่อยากให้มีสิ่งก่อสร้างที่สูงค้ำ วัดหรือว่าศาลพระภูมิที่เขาปลูก อยู่ตามบ้านหรือว่าตาม
อ๋อ
อาคารสำนักงานต่างๆอะค่ะ
โอ้โหคือศรัทธาขนาดนั้น
ใช่
ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับกับกฎหมายที่มีความคล้ายคลึงกับกฎหมายบ้านเราครับมาต่อกันที่อีกหนึ่งกฎหมายที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าประเทศไทยเราไม่มีครับ <laughs> ฟังแล้วงงใช่ไหมฮะมีด้วยเหรอกฎหมายที่บ้านเราไม่มี มีครับเป็นกฎหมายที่นำความเชื่อทางศาสนานะฮะมาประยุกต์วางเป็นกฎระเบียบของบ้านเมือง จำกันได้หรือเปล่าว่าเป็นประเทศไหนในอาเซียน ลองเดาดูครับ เราพอจะทราบกันอยู่นะครับว่าศาสนาอิสลามเนี่ยเคร่งในเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์นะครับ อย่างเช่นชาวมุสลิมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยห้ามดื่มแอลกอฮอล์กันเลยนะครับซึ่งความเชื่อเหล่านี้เนี่ยมีผลต่อกฎหมายด้วยนะครับอันนี้สำคัญครับสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยที่มี plan ที่จะมาเที่ยวที่บรูไนนะครับควรจะทราบเอาไว้นะครับว่าใครที่จะมาที่นี่แล้วมีประสงค์อยากจะนำแอลกอฮอล์เข้ามาในประเทศนะครับสามารถทำได้นะครับแต่ว่าไม่เกินขวดละ1ลิตรและสามารถนำเข้ามาได้แค่2ขวดเท่านั้นนะครับผมและส่วนในเรื่องของเบียร์นะครับสามารถนำเข้ามา12 กระป๋องไม่เกินนี้นะครับแต่ว่าไม่ว่าจะปริมาณมากหรือน้อยนะครับควรจะสำแดงให้กับเจ้าหน้าที่ศุลกากรก่อนที่จะนำเข้ามานะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับจะได้เที่ยวอย่างสบายใจแล้วก็ถูกกฎระเบียบของประเทศบรูไนด้วยครับ มาเลเซียเป็นอีกหนึ่งประเทศที่คนส่วนใหญ่ของประเทศนับถือศาสนาอิสลามจึงมีกฎหมายเชื่อมโยงเกี่ยวกับศาสนาเช่นเดียวกันครับ ออกมาจากมัสยิดนะครับผมนึกได้อย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของกฎหมายนะครับที่ประเทศมาเลเซียนะครับเขาเรียกว่าภูมิบุตรนะฮะซึ่งเป็นกฎหมายเฉพาะสำหรับชาวมาเลท้องถิ่นหรือพื้นเมืองนะครับที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับมีสิทธิพิเศษมากมายทั้งในเรื่องของการศึกษานะครับเขามีทุนการศึกษาให้นะครับแล้วก็มีการดูแลค่าใช้จ่ายด้วยนะครับใน เรื่องของการศึกษานะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของการซื้อบ้านหรือว่าอสังหาริมทรัพย์นะครับโดยเฉพาะการซื้อบ้านเนี่ยลด 5% กันเลยนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการกู้ยืมด้วยนะครับเขามีกองทุนพิเศษจัดให้สำหรับการกู้ยืมของชาวมาเลท้องถิ่นโดยเฉพาะเลยครับ
หลากสถานที่ ยังมีเรื่องเล่า
ที่ตรงกีกวาตาพันตั้งอยู่เนี่ยนะเขาเรียกว่าเป็นใจกลางเมืองโบราณ
หลายย่านเก่า ต่างมีที่มา
ราชบุรีนั้นประวัติมีความเก่าแก่ยาวนานมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์
เรียนรู้ประวัติศาสตร์ย่านสำคัญจากอดีตถึงปัจจุบันใน ย่านเก่าเล่าเรื่อง ทุกวันศุกร์ 21:30 น.ทางโทรทัศน์รัฐสภาช่อง 10
ศิลปะ แทรกอยู่ในทุกจังหวะชีวิต ศิลปิน ผู้ถ่ายทอดแนวคิดผ่านการสร้างสรรค์ชิ้นงาน พบกับรายการสร้างศิลป์สารคดีที่จะทำหน้าที่ส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับคนในสังคม ทุกวันพฤหัสบดี 21:30 น.ทางโทรทัศน์รัฐสภาช่อง 10
กลับมาพบกับกฎหมายไทยและอาเซียนกันต่อนะครับ ยังมีกฎหมายที่น่าสนใจของแต่ละประเทศอีกเพียบ แต่ก่อนที่จะไปพบกับการย้อนรอยกฎหมายอาเซียนน่ารู้ ผมมีความรู้เกี่ยวกับกฎหมายธรรมนูญของอาเซียน หรือกฎบัตรอาเซียนที่สำคัญมาฝากกันครับ ช่วงอาเซียนวิชั่น
กฎบัตรอาเซียนก็เปรียบเสมือนธรรมนูญของอาเซียนนะครับในการที่จะวางกรอบ แนวทางทางกฎหมายและก็โครงสร้างขององค์กรนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานของอาเซียนเองนะครับซึ่งได้มีการลงนามกันนะครับในที่ประชุมผู้นำสุดยอดอาเซียนนะครับครับสำหรับกฎบัตรอาเซียนนะครับก็จะมีทั้งหมด 13 บท 55 ข้อนะครับซึ่งมีประเด็นที่เพิ่มการทำงานนะครับของอาเซียนครับได้แก่อย่างเช่นการตั้งคณะกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชนนะครับตลอดจน การมีกลไกในการระงับข้อพิพาทต่างๆและก็การมี ปฏิสัมพันธ์นะครับการมีความเชื่อมโยงกับภาคประชาสังคมนะครับนี่คือเป็นมิติใหม่ของกฎบัตรอาเซียนนะครับสำหรับกฎหมายไทยที่มีการปรับเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับการรับรองสถานะนิติบุคคลของอาเซียนนะครับซึ่งได้มีการ ดำเนินการในส่วนนี้แล้วนะครับตลอดจนในเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่างๆไม่ว่าจะเป็นกฎหมายของแรงงานต่างด้าวนะครับกฎหมายแรงงานกฎหมายเกี่ยวกับวิศวกรกฎหมายเกี่ยวกับในเรื่องของ ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเศรษฐกิจต่างๆนะครับซึ่งประเทศไทยจะต้องมีการปรับตัวและก็เปลี่ยนแปลงปรับปรุงกฎหมายครับที่เกี่ยวข้องครับ
สำหรับประเทศไทย สิ่งที่ต้องห้ามที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง ได้แก่การห้ามซื้อขายวัตถุโบราณ ได้กำหนดโทษห้ามซื้อขายโบราณวัตถุในประเทศไทย ผู้ใดเบียดบัง จำหน่ายครอบครองวัตถุโบราณ มีโทษจำคุก 5 ปี ปรับไม่เกิน 500,000 บาท ผู้ใดค้าอาวุธวัตถุโบราณ มีโทษจำคุก 7 ปี ปรับไม่เกิน 700,000 บาท และสำหรับประเทศเพื่อนบ้านของเรา มีสิ่งต้องห้ามที่สำคัญอะไรบ้างนั้น ไปชมกันเลยครับ
จูนอยากจะแนะนำให้พี่รู้เกี่ยวกับกฎของครอบครัวบ้าง
อ่าฮะดีครับดีดี
ค่ะครอบครัวเวียดนาม
ว่าไง
อันแรกก็คือผู้ชายอ่ะ ที่เป็นสามีที่เป็นพ่อในครอบครัว
อ่าฮะ
ไม่ควรใช้ความรุนแรงให้กับทุกคนในครอบครัว
อ่าฮะ
ค่ะถ้าแบบใช้ความรุนแรงอ่ะก็จะต้องปรับเงินด้วยโดนปรับเงินด้วย
แน่นอน ครับ อ๋อถือว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมายเลย
ค่ะปรับ
สามารถฟ้องได้เลยเนาะ
ได้เลยค่ะ เงินปรับประมาณ500,000ถึง1 ล้านเวียดนามดง
อือฮึอ๋อ500,000 ถึง 1 ล้านเวียดนามดงนะครับโอเคก็ตีสักประมาณ1,000โดยประมาณนะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
อ่าฮะ
ข้อที่สองผู้ชายที่เป็น ซึ่งเป็นหัวหน้าของครอบครัวก็ไม่ควร ทอดทิ้ง
อ่าฮะ
สมาชิกในครอบครัวนะคะต้องดูแลครอบครัวให้ดีตั้งแต่เด็กๆค่ะตั้งแต่เด็กๆถึงคนที่มีอายุเยอะ
อ่า ใช่ต้องดูแลอย่างเต็มที่เนาะ ครับ อ่าฮะ
ค่ะ
เด็กๆถึงคนที่มีอายุก็คือคนในครอบครัวเนี่ยแหละ
ค่ะ
ที่เขาเป็นเสาหลักแล้วต้องดูแล
ค่ะ ถ้าทำผิดก็จะโดนปรับเหมือนกัน
แล้ว อ่า บกพร่องก็ไม่ได้สมมติถ้าดูแลไม่ดีก็โดนปรับเหมือนกันแหละฮะ
ใช่ค่ะโดนปรับ1,500,000จนถึง2 ล้านเวียดนามดงค่ะค่ะ
โอ้อันนี้ปรับเยอะกว่าอีกนะ
ค่ะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือ
ครับผม
คนที่อยู่ในสมาชิกครอบครัวใดก็ตามในสมาชิกในครอบครัวนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
ไม่ควรไล่สมาชิกคนอื่นๆ อย่างเช่น ผู้ชายไม่ควร ไล่เด็กๆหรือว่าพ่อแม่ของเรา ออกจากบ้านในกลางคืนหรือว่ามีฝนตกมีพายุนะคะก็โดนปรับเหมือนกันค่ะค่าปรับ500,000จนถึง1 ล้านเวียดนามดองค่ะ
ประเทศฟิลิปปินส์ก็เช่นกันครับ แต่จะเป็นเรื่องอะไรไปย้อนรอยกันเลยครับ
A vos nada.
กฎหมายที่เกี่ยวกับปืนฉบับใหม่ในปี 2013 กฎหมายดังกล่าวกำหนดให้เจ้าของปืนจะต้องต่ออายุใบอนุญาตปืนทุกๆ 2 ปี และไม่อนุญาตให้มีไว้ครอบครองเกิน 3 กระบอกขึ้นไป หากละเมิดจะมีโทษจำคุกตลอดชีวิต การยกเลิกโทษประหารชีวิตในฟิลิปปินส์เป็นผลจากความร่วมมือระหว่างองค์กรเอกชน เช่น Free Legal Assistance Group คริสตจักรโรมันแคทอลิก และสมาชิกรัฐสภา บทลงโทษสูงสุดที่นำมาใช้แทนโทษประหารชีวิตคือ โทษจำคุกตั้งแต่ 20 ปี 1 วัน จนถึงโทษจำคุก 40 ปี ขึ้นอยู่กับฐานความผิด ประเทศกัมพูชามีกฎหมายที่ต้องห้ามที่น่าสนใจเช่นกันครับ ที่นี่คือห้ามสูบบุหรี่ในที่สาธารณะเขาเคร่งขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ครับผมครับเรื่องการสูบบุหรี่นี่ก็ตามกระทรวงสาธารณสุขเขาได้บอกว่ามีฮะจำนวนคนที่ป่วยเพราะการสูบบุหรี่มีถึง
ครับ
90% เลย
โอ้โหเยอะมาก
ฉะนั้นเขาก็เลยฮะให้ แจ้งกฎหมายมาครับผมฮะคนทุกคนก็คือห้ามสูบบุหรี่ครับผมฮะ
อ่าฮะ ในที่สาธารณะเลย
ในที่สา
อ๋อก็คือเป็นห่วงเรื่องสุขภาพของประชาชนเนี่ยแหละ
ธารณะต่างๆเลยครับผมฮะแบบนั้นนะ ครับผมครับก็คือเป็นห่วงเรื่องสุขภาพนั่นเองครับผมฮะกระทรวงสาธารณะเขาได้ออก
อ่าฮะ
กฎหมายมาว่า
อือฮึ
ห้ามให้มีการซื้อขาย
อ่าฮะ
และบุหรี่แบบบุหรี่ไฟฟ้าหรือก็ซิการ์อะไรต่างๆแบบนั้นไป
อ่าฮะ อันนั้นห้ามซื้อขายเลย
ห้ามซื้อขายเลยครับผมฮะมันผิดกฎหมายครับผมฮะผิดกฎหมายฮะ
โอ้โห ประเทศไทยถือว่าให้ความสำคัญในเรื่องของเมาและขับมากๆนะครับจึงมีกฎหมายออกมาควบคุมการกระทำผิดแบบนี้นะครับถึงแม้ว่าเมาและขับแต่ว่าไม่ได้ทำความเสียหายก็ถือว่าผิดกฎหมายเหมือนกันนะครับถูกจำคุก1ปีหรือว่าปรับไม่เกิน 5,000 ถึง 20,000 บาทครับหรือว่าในกรณีที่ร้ายแรงที่สุดนะครับคือเมาและขับและทำให้เกิดความเสียหายถึงแก่ชีวิตเนี่ยโอ้โหถูกจำคุก 3-10 ปีนะฮะหรือว่าปรับไม่เกิน 60,000 ถึง 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับฟังแบบนี้แล้วขอเถอะนะครับอย่าเมาแล้วขับดีที่สุดเลยนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูย้อนรอยกันนะครับถึงกฎระเบียบบนท้องถนนที่น่าสนใจของประเทศในอาเซียนจะเป็นที่ไหนบ้างชมกันเลยครับ พี่ห่านครับ
ครับผม
ผมสังเกตดูอย่างหนึ่งว่า
ครับ
ผมไม่เห็นมอเตอร์ไซค์เลยที่นี่
ครับผมตรงนี้เขาไม่อนุญาตให้ขับมอเตอร์ไซค์ครับ
อ๋อจริงเหรอครับ
ครับผม
เพราะอะไรครับ
ผิดกฎหมายครับ
เหรอฮะผิดกฎหมายทำไมเขาถึงสร้างกฎหมายมาห้ามขับอะครับ
อ๋อเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุเยอะครับเพราะงั้นจึงว่าก็ไม่อนุญาตให้ขับมอเตอร์ไซค์ครับตรงนี้ครับไม่ขับมาประมาณสัก20
อ๋อ
กว่าปีแล้วครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับผม
ชื่อเฉพาะแค่ที่
เมืองย่างกุ้งอย่างเดียว
ย่างกุ้งอย่างเดียว
ครับผม
คือเพราะเป็นตัวเมืองเขาเลยรณรงค์ไม่ให้ขับกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ได้ยินเรื่องของการ บีบแตรด้วย
อ๋อบีบแตรก็เหมือนกันครับก็คือผิดกฎหมายถ้าไหนก็แล้วแต่มาอยู่ย่างกุ้งบีบแตรนี้ผิดกฎหมายครับปรับ50,000
ใช่ไหมฮะ มี
จ๊าด
บีบแตรผิดกฎหมายอะฮะ
ครับผม ปรับ 50,000
อ๋อ แต่ว่าผมก็ยังได้ยินเสียงแบบมีบีบแตรกันบ้างนะฮะ
อ๋อตรงนี้น้อยไปเยอะครับ
อ๋อน้อยไปเยอะแล้วนะฮะก่อนหน้านี้คือขึ้นชื่อมากเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับใช่ครับ
ว่าบีบแตรกันดัง
ครับ
สปป.ลาวเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เข้มงวดเรื่องการขับรถแต่จะเป็นอะไรย้อนรอยกลับไปดูกันเลยครับ ระหว่างที่เราสองคนนะครับรอโบกรถโดยสารนะฮะนึกขึ้นได้พอเห็นรถนะฮะว่าการเข้ามาในประเทศลาวเนี่ยสามารถเข้ามาโดยการใช้รถยนต์ได้เหมือนกันใช่ไหมฮะผ่าน 5 จังหวัดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงรายนะฮะอุบลราชธานี
แม่นแล้ว มุกดาหาร
มุกดาหารนครพนม
นครพนม
นะฮะแล้วก็หนองคาย
เจ้า
ใช่ไหมฮะ
จะขับมาเองต้องมีเอกสารให้ถูกต้องเนาะ
ครับผม อ๋อต้องมีเอกสารอะไรบ้างครับ
แม่นแล้วเอกสารที่หนึ่งก็ต้องมีทะเบียนรถเนาะ
ทะเบียนรถนะฮะ
แม่นแล้วตัวที่สองก็ต้องที่ขาดบ่ได้ก็คือมีใบอนุญาตขับขี่
ใบอนุญาตขับขี่ที่เป็นของไทยเนี่ยแหละแต่ว่า
ที่เป็นของไทย
มีตัวอักษรภาษาอังกฤษเขียนอยู่ก็คือเป็นใบรุ่นใหม่นั่นเอง
แม่นแล้ว
อ๋อครับ
แล้วตัวที่3ต้องมีประกันภัย
ประกันภัยรถยนต์นะฮะ
เจ้า รถยนต์แล้วเอกสารตัวที่4ก็ต้องมีใบอนุญาตที่ว่าจะ ขับรถไปประเทศนั้นๆ
ใบอนุญาตที่จะขับรถเข้าต่างประเทศนั่นเองนะฮะก็คือเป็นใบสีม่วง
เจ้า แม่นแล้ว เวลาเข้ามาประเทศลาวเนาะสำคัญมันต้องระวังเพราะว่า คนลาวจะขับเบื้องขวาจะบ่แม่นเบื้องซ้าย
อ๋อ สำคัญมากๆเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับที่เตือนเพราะว่าบ้านเราเนี่ยจะขับชิดซ้ายแต่ว่าที่ประเทศลาวนะฮะจะขับชิดขวา
แม่นแล้ว จะขับ ชิดขวาแม่นแล้ว
งั้นมานี่มีสิทธิ์งงได้อันตรายเหมือนกันนะฮะเวลาขับรถแล้วก็เวลาข้ามถนนด้วย
เจ้า เจ้าสำคัญมันต้องเรียนรู้เกี่ยวกับกฎระเบียบของการขับขี่
นะ กฎระเบียบการขับขี่สำคัญมากๆแล้วเรื่องของความเร็วนะฮะมี speed limit ไหมฮะ
ความเร็ว เกี่ยวกับความไวของอยู่บ้านเฮาเนาะเฉพาะขับขี่อยู่ในตัวเมือง
ครับ
บ่ให้เกิน30หรือว่า35กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ
ถ้าอยู่ในเมืองประมาณสัก 30-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เจ้าแต่ว่า
แล้วถ้าชานเมืองอะฮะ
ชานเมืองจะบ่ให้เกิน70หรือ80กิโลเมตรต่อชั่วโมง
7-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเป็นชานเมืองโอเคโอ้เป็นความรู้ที่ดีมากๆนะฮะ
เจ้า
น่าเสียดายเหลือเกินนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับในรายการ ASEAN LAW นะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคุณผู้ชมจะได้ความรู้นะฮะเรื่องของกฎระเบียบด้านต่างๆแล้วก็ในประเทศต่างๆที่แตกต่างกันไปนะครับทั่วอาเซียนเลยนะครับเผื่อใครที่ต้องการที่จะเดินทางไปที่ประเทศไหนในอาเซียนจะได้ไปอย่างรู้กฎระเบียบประเทศนั้นๆทำตามกฎนะฮะแล้วก็เที่ยวได้สนุกได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับก็วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเจอกันใหม่คราวหน้าวันนี้ผมแบมปิติพัฒน์คูตระกูลลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ท้ายสุดก่อนจะลากันไปขอทบทวนกฎระเบียบน่ารู้กันอีกรอบนะครับ